เชียงขวางเป็นดินแดนที่มีชาวลาวพวนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก พวกเขารักความสงบ รื่นเริง แต่ครั้งหนึ่ง เคยเกิดสงครามใหญ่ที่ทิ้งเรื่องราวไว้เล่าขานจนทุกวันนี้ เมื่อเกิดสงครามเวียดนามลาวกับอเมริกา ผู้คนหันมาจับอาวุธเพื่อปกป้องผืนแผ่นดิน ชาวพวนมีส่วนร่วมในการรบครั้งนั้น พวกเขาต่างมีบาดแผลจากสงครามทั้งทางร่างกายและจิตใจ
นี่เป็นบอมบี้จักรพรรดิอเมริกามาทิ่มสู่ประชาชนลาว มันทิ่มแต่ตั้งแต่ปีพันเก้าร้อยหกสิบสี่ พอปีพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามมันจึงหยุดรบ เหตุให้ปัจจุบันนี้ประชาชนลาวยังตายย้อนมักมักระเบิดนี้อยู่
วันที่ไปเยือน
ดังนี
ชาวพว้นแห่งเมืองเชียงขวาง
เบาบาเหียงค่อยจีส่ง
เลือกชื่นชมความงามของดอกไม้
คนแก้วขันวัน
และชีวิตในวันนี้ มากกว่าความโหดร้ายของสงคราม
จากเอื้อนนั่นนั้นนางลามาจางก็บัวพี่สงเจ้าออก ฝากนั้นก็มาดื้อเพิ่นจองยามแสนดีเจอก็ยัง
โอ้ยหนอญาติพี่น้อง เชิญมาร้องเชิญมาลำ
ยำเมื่อบาน
ลำเชียงขวาง
ยำกำก็กวง
ลำบากยากลำเค็ญฝ่าทุกเข็ญแค้นสาหัส สารพัดสรรพาง
น้องเมืองมือนี้นอคอยก็ดี
บอมบีลูกบอมบ้าพล่าทั้งบ้านผลาญทั้งเมือง
ใจละมือไหลมาลำประกอบ ไหลมาลำนำสม
ไฟลุกเรือง ทั้งบนล่าง
พี่น้องก็แสน
นาไร่ไม้เรือกสวนล่มแหลกล้วนลาวพวนผอง
ได้ตั้งแม่นดีก็นาน้องขออาภัย
ทั่วถิ่นท้อง เทือกทาง ระเบิดยังฝังบาปเปื้อนเปรอะคราบเลือดน้ำตา บอลาจาง โอ้ยหนอมาบัดนี้หมากบอมบี้มาแปลงใหม่ ปลูกดอกไม้ถวายเชียงขวาง
อันนี้แม่น แต่ก่อนมัน เป็นพิษเป็นแมงที่สุดต่อพวกเราบรรดาเครื่องอาวุธเหล่านี้ ปัจจุบันนี้ก็กลายไปเป็นสิ่งบูชาพวกเรา ว่าไปแล้วที่ภาคส่วนที่นำเอาอาวุธนี้มาลาวนี้แล้วผู้นั้น บาปกรรมนี่หนักที่สุด เป็นโทษต่อประชาชน ฆ่าป่าชนลาวนี่ตาย บ่ตายหลายพอสมควร ปัจจุบันนี่ก็ยังตายอยู่